มาแล้วครับขบวน 415 นะ ก็กำลังทำขบวนออกจากบ้านไผ่มาแล้วนะครับ วันนี้เห็นว่าได้ฮิตาชินะฮะ 4511 นะฮะทำขบวน 415 มานะฮะวันนี้ ดูจาก หัวแล้วก็ใช่จริงๆนะฮะ ไปแล้วครับขบวน 415 นะ ทำรถโดยสารนี่วิ่ง อย่างเร็วนะฮิตาชิ ทำรถสินค้านี่เหมือนอืดๆนะฮะ <laughs> ทำรถโดยสารนี่ใส่เต็มที่นะ